ฮันแน่ตอนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ของพวกคุณเนี่ยพังเรียบร้อยแล้วถ้าอยากให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยกดไลค์กดติดตามผมซะแล้วมันจะเป็นเดิมโอเคไปแล้วขามวยหนีไว้หนี
Official.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่องทีคุณครับตอนนี้เราอยู่กับรายการทายยูทูบเบอร์มายคราฟทุกคนตบมือ
เย้
สุดยอดเลยครับพี่ล้านวิวล้านวิว
สุดยอดไปเลยครับ
ล้านวิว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 สองเฮ้ย
ล้านวิวล้านวิว
เออเออเออ
นี่กระเด้ากระเด้าลมไปเนี่ยเทมาแล้วกู <laughs> ทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องไมออมแล้วก็น้องคิวนะครับส่วนโมโมะเนี่ยเป็นกรรมการของทุกคนนะครับมากับชุดคาเฟ่นะครับ
เย้แล้วพี่ ใช่แล้ว
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วงวิกฤตทุกคนตอนนี้ยอด
อา
sub เราตกนะครับแล้วก็ยอดวิวเราก็ตกด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามทุกคนเพราะเราคือ Ford Ranger Raptor
ครับ
ไม่กดครับ
Generation ใหม่ช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณฮะ เออกว่าจะขัดกูแม่งพูดแม่งสปอนเซอร์เข้านะไอ้เหี้ยไปโมะเริ่มเลยเกมแรกเอ้ยไม่ใช่คนแรก
ได้ มา รูปแรกนะครับ
เออ
รูปแรก
ไม่ใช่มึงกูบอกโมะ
ใช่
ไม่ใช่
อุ้ย
อ๋อ
ขอโทษขอโทษ
ทะลึ่งบ้องมาทุกคน
โอเค
กติกาเดิมแฮ่
หันหลังไว้เลยครับหันหลังไปเลยครับ
กติกา
กา
อ่ะ
หันหลังนะครับกติกาใครอยากรู้นะครับสามารถไปดูในคลิปแรกได้ทุกคนมาเริ่มเลยอ่าแล้วผมผมตอบเลยคนนี้คือพี่ปาร์คคิวเลอร์ครับ
เออ โอเค
ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเราก็
เออพี่ปาร์คคิวเลอร์
ใช่เหรอ?
เอ้า
พี่ไม่ออมคิดว่าใคร
เออ ผมตอบเลยครับว่า My Momo Forever ครับ
<laughs> พ่อมึงสิไม่ใช่
อุ้ยแน่นอนครับผมขอบคุณครับ ไม่ใช่
<laughs> ไอคิว
อ่าคุณลุงคิวครับ
อ่าโอเคเอ่อก็คำตอบเดียวพี่แต่เมื่อกี้ก็เพิ่งเล่นมาง่ายๆก็คือพี่ปาร์คแต่ได้มาอย่างคือพี่หวาน
อืมไม่เขตผู้ชาย
ก็อย่างเดียวพอเอาอย่างเดียว
ไม่ไม่แต่ไม่ไม่แต่ที่คิดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคือปาร์คเออ
พี่ปาร์คคิวเลอร์ก๊อปขี้
โอเค
ผมผม
ก๊อป มาเ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉลยทุกคน
คนนั้นก็คือ
หลังไป
อ้าวคนนั้นก็คือคนนี้
อ่าพี่ปาร์คคิวเลอร์จริงๆด้วยทุกคน
เฮ้ย โอ้ผิด
กูว่า
โคตร
เลยโอ
แล้ว
โหด
เส้ มอ
ผิด
กูว่า
นะครับคน
เลยโอ้ จบแล้ว
แล้ว
นี้
เห็นไหมช่อง
จบแล้ว
ว่า
นี้นะ
ผิดอะ
พี่ไมออมไม่ได้
ก็คือพี่ปาร์คเนี่ยเป็นคนดังนะครับก็คือดังสุดๆทะลุเวียงสุดเวียง
ใช่ครับ
เซิร์ฟ
สุดโหดทะลุทะลุล้านล้านนะทุกคนนะครับผมช่องเขาดีมากครับดูกันได้ทุกคนนะครับผมมาคนต่อไปเลยมาคนต่อไป เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เฮีย
อันเนี้ยง่ายมาก
ใครวะ
ใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตดูใกล้ๆ
อุ้ยพี่อันนี้สุดๆแล้วนะพี่คนเนี้ยเปิดเห็นเต็มอ่ะ
จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้อะ
อ๋อ โหโคตรง่ายเลยไอเนี้ยเออ
อ่าให้เวลาห้าวิครับ
เออ
หนึ่ง
เออ
สอง
อา
โดบิตะ
สามสี่
โดบิตะเฮ้ยไม่ใช่มันเดเดคิซุงิไอ้เหี้ยเนี่ยกูจำได้
ใจเอ็น ใจเอ็น
เออเดคิซุงิเอ้ยดูคิซุเงะ <laughs> อะไรวะ
<chuckles>
ดูคิซุเงะดูดูเออนั่นแหละชื่อนั่นแหละเออ ไอ้แจ็คต่อเลยชื่อไม่เคย
ผมว่านะ คนเนี้ยแบบไม่ธรรมดาพี่ผมบอกเลย
เออ ใส่ไข่อะ
อันนี้คือ ไม่ใช่ ไม่ใส่
<laughs>
คนนี้อะบอกเลยว่าเก่งมาก ๆ พี่ บอกเลยว่าหล่อด้วย
ใครวะ
หล่อด้วย
เออถ้าบอกบอกช่องมึงเองกูต่อยเนี่ย
ใช่
พี่ครับเฉลยเลยนะครับ
เออเดี๋ยวใจเย็น
<chuckles> อ้าว เดี๋ยว
เออเฉลยเลยเฉลยเลยไม่
คนนี้นะ
อ่ะ
รู้จัก
คือ teekungz ครับ
โอ้ย
อุ้ยถูกต้อง
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยไอคิวใครน้อง
อ๋อ
ไม่ต้องมาถามกูไม่ต้องมาถามไม่รู้
ไม่รู้เหรอยอมเลยเหรอโอ้โห
พี่ผมไม่รู้
ยอมแพ้ง่ายจังวะโอ้เนาะ
โอ้กากกากไม่เอามา
เย่
เออ
มามาดูเฉลยกันเลยนะครับ
เฉลยเลยครับคือใครเขาคือใครครับคนนี้
แบบ คนนี้ก็คือชื่อ
เฮ้ย
อ๋อเดี๋ยว
ใครอ่ะอ๋อ
ใช่โอพี่
อันอันนี้ที่เขาทำคลิปแนวแบบพวกแบบร้อยวันอะไรปะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เออช่อง
ใช่ใช่
ช่องเขาดัง
ก็
ร้อยวันแล้วก็แบบมีเกี่ยวกับร้อยวันแบบหลอนๆด้วย
ใช่
ก็เพราะแบบนั้นแหละเล้ยเลยเลยไม่สามารถระบุได้เพราะร้อยวันมันมีหลายคน
โอ
ใช่แบบเขาดังกันหลายคนนะทุกคนเลยจำไม่ได้คนมาคนต่อไปเลยทุกคน
อุ๊ยอุ๊ยใช่เลยใช่
อุ้ย อุ้ยรู้เลยเนี่ย
พื้นพื้นหลังพื้นหลัง
เลย
รู้เลยใช่เลย
ว่างเปล่าอย่าง
ใช่
ใช่
นี้
เลย
เลยใช่เลยใครวะ
ใช่เลย
โอเค
ใช่เลย รู้เลยขอตอบเลยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเนี่ย
ขอตอบเลยได้ไหม
อ๋อ ไอโนวา
ไอ้โนว่าเนี่ย
หนึ่ง
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
สอง
ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยกูจำหัวมันได้โนวา
สาม
ตอบเลยนะตอบเลยนะ
พี่ตอบเลยโนวา
ห้า
โนวา
เร็ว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 
พี่พี่ทีพี่ทีตอบนะครับ
โนวาจริงๆกูตอบโนวาจริงๆอันเนี้ย
อ่ะพี่ไม่ออก
เออ
ไอเชี่ยโนวาไม่ใช่
พี่เอก
ฮะ
เอก
พี่เอก
แล้วพี่คิว
อ๋อพี่เอก
พี่มิกซีครับครับกูขอ ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่มิกซีครับไม่ใช่ไอไอ
ยืนยันคำตอบนะครับ
ไม่ใช่โมดูยังไงก็รู้เนี่ยว่าไอโนวาเนี่ยดูดิไอไอ
เฉลยเลยนะ นี่
พี่เอกไอ้เหี้ยร้อยวันร้อยพี่เอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้ถ้าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดอย่างหนึ่งนะขอโทษ
<laughs> เย
ก็คือ พี่เอกเนี่ย
พี่พี่ไม่ออมได้นะ
ดังมากนะ
ใช่เขาทำร้อยวัน
แต่กูเนี่ย
เต็ม
จำหัวเขาไม่ได้
พี่โนว่ามาไงวะพี่
เชื่อมันเหมือนคล้ายๆโนวานะเออคล้ายๆโน
โนว่าเหรอเนี่ย โนว่าแปดแสนซับเหรอ
ไม่คือจะบอกอย่างหนึ่ง
แค่
ไอ้เหี้ยโคตร
สีผม
ผมไง
ดังเลย
สี
เอ้ามึงก็ตอบผิดนี่
เออผมตอบถูก
เออก็ผิดไงพี่
น่ารักลัง
มึงก็ตอบผิดมึงตอบใคร
ก็ผิดไง
ถูกถูกถูก พี่เอก
มันน่ะถูกพี่
เอ้าใช่เหรอตอบ
ตอบพี่เอก
คนนี้นะครับ
วายวาย
พี่เอกเหรอ
บอกเลยว่างงเป็นไก่
วาย
อ๋อ
ตาแตกกันแน่
อ๋อนึกว่าเอกฮาร์ล็อกเกอร์
หันหน้ามา
ใครอ่ะ
ง่ายพี่มันมันมันดู
อะไรวะน่ะ
มึงเล่น
ซับซ้อนแต่มันง่ายมาก
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยกูรู้เลย
เป็นเป็นตัวเลขเหรอ
พี่ตอบก่อนดิ
มาก
พี่ตอบก่อนดิ
ไม่ไม่ใช่ตัวเลขมันมันคือตัวแบบประมาณแบบอ่าคล้ายสติ๊กแมนแบบใช่
สติ๊กแมนคืออะไรอ่ะ
ตอนแรกอ่ะดีนี่อันนี้ผมใจดีนะอันนี้ถือว่าผมใจดีนะที่ผมให้อันนี้มา
อ่ะใบใบใบ ใบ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 ไหนได้ปะ
รู้
ถ้า
คนนี้คน
ผมว่าผม
ใจร้ายนี่ไม่ให้รูปเลยนะ
นั้นมีผู้ติดตามสามล้าน
ผู้ตามสามล้านเลยเหรอ
สามล้านขึ้นครับ
ยูทูบเบอร์มายคราฟด้วยนะสามล้านคนนี้เหรอ
ให้เวลาห้าวิครับ
ไม่ใช่คนไทยใช่ปะ
หนึ่ง
ไม่ว่าไง
คนไทยปะเนี่ย
สาม
คนไทยเปล่าถามก่อน
สี่
คนไทยเปล่า
ฮะคนไทย
คนไทยเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าคนไทยอ่ะคนเดียวที่ได้แบบเนี้ย
อะไร
ตอนเนี้ย
ห้าไปนั่ง
คน
ให้พี่คิว
ครับไป
ไทยคน
ตอบปะนะ
นั่งครับ
เดียวคือคนไทยคนเดียวที่คิดถึงอ๋อโอเค
ไปนั่งครับไปนั่งครับ ไม่ไปนั่งก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปยาวครับ
เออคลิปยาวอ่าคนนี้เอ่อชื่อช่องว่าสปอเกอร์ทีวีไม่รู้ใครกูไม่รู้จักกูไม่ไม่ไม่คุ้นเลย
พี่ไม่พอ
เออพี่มิกแล้วกัน
มิกไหนวะ
ไม่ใช
มีตั้งห่ลายมิก
มิกกี้เมาส์
เออมิกกี้เมาอ่ะคนต่อไปเลย
เทมมี่ เทมมี่
พี่เอมมี่
พี่เทมมี่พี่เทม
เทมเทมมี่คนไหนไม่มี
เทมมี่
จิมมี่เหรอ
ไม่มีตัวทีสักตัว
ตอบก็คือ
โอ้โหโคตรใจดำเลยโอ้โห
อ๋อพี่แท็กเกอร์อ๋อ
มึงเอาจมูกเขามาเลยนะ
เออว่ะ
ไม่
ตอบผิดคนด้วยว่ะ
อ่าโอเค
ไม่ไม่
<laughs> ลืมลืม
พี่พี่ฟังผมนะที่ที่ผมบอกว่าผมใจดีเพราะว่าตอนแรกผมจะเอาส่วนปากที่มันผมมากระจ้อยหนึ่งนี่มาเว้ยตอนแรกอ่ะ
พี่ ไม่ถ้าปากอะคนมันรู้ว่ามันคือพี่แท็ก
เออถ้า
แต่มึงเอาจมูกมา
นั่นแหละผมเลยเอาจมูกมา
มึงเอาตรงตามาก็ได้มึงเอาตรงปากมามึงเอาตรงจมูกมาโคตร
อันนี้ไม่มีใครถูกเลยเนาะ
เออ
ใจดำอ่ะดูดิฝนตกฟ้าลงโทษเลยเนี่ย
มึงเอาปากมา หลัง
อ่ะ
จบมึงเจอกู
ดีสุดๆแล้วพี่
อัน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 นี้อะไรกี่คนคนสุดท้ายใช่ปะมาทุกคน
เด็
ใช่ใช่คนสุดท้าย
ตอนนี้เนี่ยไอ้แจ็คนำนะหนึ่งคะแนนผมกับไอ้คิวเนี่ยศูนย์จุดห้ามา พร้อมทุกคนมา
ลาก่อนเถอะ
คนนี้ไม่ใช่คนไทยนะ
ลาก่อน
ใครวะ
ไม่ใช่คนไทยเหรอ
เป็น คนต่างชาติผู้ติดตามเจ็ดล้านครับ
เจ็ดล้านเหรอเฮ้ย
ล้านเลยเหรอ
คนนี้เหมือนเคยเห็นขึ้นต้นด้วยตัว เอ อาลองกอง
อืม
อะไรฮะ
อเลิร์
แน่ใจเหรอ
เป็นฝรั่งเหรอ
ใช่ครับเป็นคนต่างชาติ
กูจะรู้จักไหมเนี่ย
ผู้ติดตามเจ็ดล้านเกือบแปดล้านแล้ว
ใครวะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมลายเส้นมัน
ฮะ
เว็บแรกอ่ะ
คุ้นวะ
พี่อะคาล็อกเกอร์เพราะไม่คือไม่ได้
อืม
ไม่
ไม่ได้หมายถึงว่าอะไรเหมือนนะสีแดง <laughs> แค่นั้นเลยเออสีแดง
สีแดงให้นะผมคิดว่าเป็นพี่เองเลย
แต่ว่าพอเป็นแบบเออ Minecraft มันอ่าให้
วันนี้เขาลงคลิปไปแค่สองพันกว่าคลิปสองพัน
มึงใช้คำว่าแค่เนี่ยนะ
แค่
ใช่
มึงต่อยกูไหมโม
สองพันหกร้อยคลิป
โอ้โหลงไปสองลงไปแค่สองพันหกร้อยคลิปทุย
<laughs>
ว่า
จบคลิปฆ่าแม่งทิ้งเถอะ
เออค่าแม่งทิ้งเลยเออพี่ตอบก่อนเลยนะ Adobe
อ๋อ
ชื่อช่องเขาคือชื่อช่อง Adobe
พี่เมียมโป
Adobe ใช่พี่แบบโป อะไรแค่ Adobe Adobe ชื่อ
ไม่ใช่แล้ว
พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
เอาผมตอบตามผมก๊อปไม่บ้างเดี๋ยวพี่
Adobe เอา
เอา อ่ะพี่คิว
อย่ามาถามกู
ชื่อจะบ้าตายแล้วมั้งเนี่ย
อ่าเฉลยนะ
ใครเอ่ย
มันก็คือ
ไม่รู้จัก
ใครพี่
ขอโทษครับขอขอโทษครับสมมติถ้ามีใครมีแฟนคลับเขาในนี้นะครับก็ขอโทษด้วยนะครับไม่รู้จักจริงๆครับเฮ้ยเอ้าไอ้ไม่ไม่พี่พี่ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้ทำพ
ขอโทษ ไม่รู้จักอ่ะเออ โอ้ อ้าว
เอา
ี่ไม่ได้ทำ <laughs> แล้วทุกคน
โคตรแย่เลย
เรียบร้อย
ใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดติดตามทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็คือคะแนนก็ประมาณนี้เลยคนก็คือไอ้แจ็คชนะทุกคนตอนนี้
บ๊ายบายครับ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 บ๊าย
ขอบคุณทุกคนมากที่
ว่า
บายครับ
ดูคลิปจบเจอกันทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆครับจุ๊บมั่วครับผมทุกคนสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับครับบ๊ายบายคร
ชนะ ได้ครับ
ครับ
ับ
ฟังพี่แม่งโคตรข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่